สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมายามบ้าน พอดีมาพ้อหมอเพิ่นมาใส่แข้ว
ปีนะ มันมีเบอร์เปล่าวะอยู่กับ
โอกาสดีพี่น้องก็เลยได้มาใส่แข้วให้ลุงเพิ่น
แล้วตัวไปให้อีก้อย
นี่แหละครับพี่น้อง ได้ยินแต่เพิ่นบอกว่าใส่แข้ว ใส่แข้ว
ให้
นี่ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ วิธีการเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้อง
ถังอยู่ในบ้านแม่น่ะ ถ้าไม่มีอ่ะ ให้
เอาบักปีมาแล้วมาเก็บเอาอยู่ติ
ให้ก้อยไปขอเบอร์โทรข้างบ้านเขาน่ะ เบอร์น้ำแข็ง
เดี๋ยวหมอสิจะไกล
ฮะ
เพราะว่าแม่เจอมันทุกวันไง แม่สั่งแม่ไม่มีเบอร์
ขออนุญาตถ่ายเด้อ เก็บไว้เป็น
ให้ก้อยน่ะ โทรหาให้ก้อยไปเอาเบอร์
เอาลงยูทูบไปดอก บ่แม่นหยัง เพราะว่าจะได้เผยแพร่ให้นำนะ เพราะว่าเทคนิคแบบนี้มันหาเบิ่งยากเด้
โทรหากันได้ดอก
บ่แม่นว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังเด้ เอาไป
เออ ให้ก้อย
เอาไปไว้ถ้าเบิ่งถ้าหยัง เวลาขามีความต้องการก็สิได้คิดพ้อคุณหมอเนาะ แบบเพิ่นเฮ็ดดีไหมพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้ป้าผู้หนึ่งแข้วหล่นเบิดปาก กินข้าวบ่ได้ หย่ำหยังก็บ่ได้ มักเคี้ยวหมาก บัดนี้มาพ้อหมอดี เพิ่นใส่เข็มเบิดปากมาที่นี่
โอ้ย เป็นลงโปรโมทคือแล้ว
แล้วก็โปรโมทนี่คุณหมอแต่มาที่ก็เอากันขึ้นมาจากกรุงเทพฯ ขนมาเป็นรถพี่นี่
สงกรานต์ หมอดีเนาะ ขนมาเป็นรถ
อันนี้สงกรานต์เจ้าจะไปรถไฟหลายคน
ไอ้
สงกรานต์ก็มาคือเก่านั่นน่ะ
แนวนี้อัน
ยังอีกเมื่อกี้เดียว
แนวแข้วบ่มั่น โชคดีว่าได้หมอดีเนาะ
ก้อยมึงโทรเอาเบอร์น้ำแข็ง
นี่พี่น้อง วิธีการเพิ่น
ขอเบอร์
คือสิน้ำยารองเหงือกเดี๋ยวไปไหนพี่น้อง เฮาก็เคยเห็นนี่ล่ะ เกิดมาก็ได้
โอเค
ยินแต่เขาว่าเพิ่นใส่แข้วปลอม แข้วปลอม ใส่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ
หากินง่ายเนาะ พ่อหมอก็ได้ 500 แป๊บเดียว
ง่ายเด้อ
เล่มละ 500 พี่น้อง แบบราคากันเองเนาะ
ครับผม
มื้อนึงได้จักหลาย
แต่ไปโรงพยาบาลบ่ได้เด้อพี่น้อง
นับบ่ถ้วน
มันแล้วแต่ครับ
เออ มื้อได้หลายก็ได้หลาย
ครับ เรื่องมื้อก็บ่ได้จักบาทแล้วพี่
โอ้ย แต่ว่าข่อยว่าดีกว่าเฮ็ดงานที่เป็น
อิสระเนาะ
เฮ้ย อันนี้มันบ่ได้รู้ใส่เราก็ได้หลายปีเนาะ
บ่ มันคล้ายๆว่ามัน
เดี๋ยว แป๊บเดียว
มันปากต่อปากที่เราบอกกันไปมันก็
ต้มเหล้าครับ
เอาบ้วนปากบ่จ้ะ บ้วนน้ำบ่ บ่ต้องบ้วน มันเปียก
ครับพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาเลยพี่น้อง บ่ต้องไปหาหมอมาก บ่ต้องไปคลินิก นี่เฮ็ดแบบ
หมอมาหาเอง
เฮ็ดแบบ
เจ้ามาถ่ายแข้วกันนะ เจ้าเสียวรุ่นใดบอกเลือกเอาลูกค้า
อันนี้มี อันนี้ใส่แบบถาวรบ่ครับนี่
ว่านี่แม่แข้วแม่มาถ่ายแข้ว
บ่ พูดถึงอันนี้บ่ได้เอาออกกันบ่นี่ ถาวรเลยบ่
ถาวร
ใส่ถาวรเด้อพี่น้อง บ่ได้มาแกะออกเด้
แบบถอดก็มี
แบบถอดก็มี แต่ว่าไอ้นี่เพิ่นใส่ถาวรเนาะ
ครับผม
ถ่ายแบบบ่ได้หยอด นี่พี่น้อง แขวนี่
จามหลุดออกหมดเลย
นี่แขวเพิ่นพี่น้อง
มันสิบ่อักเสบบ่จ้ะ อันเฮาใส่ถาวรเวลาเฮากินอาหาร
บ่
บ่มีเศษอาหารเข้าไปมันบ่
ครับ
มันแน่น
เพิ่นก็สิมีหลายรูปแบบพี่น้อง แขวใหญ่แขวน้อย มีเบิด
เขี้ยวก็มีวางสิ
ใส่เขี้ยวใส่หยังได้เบิด แขวกระดูก แขวพลาสติก ราคาสิแตกต่างกันไปพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความแข็งแรง
มีวางสิ
เนาะ แต่ว่าอันจะไปใส่อัน คันใส่กระดูกนี่ระวังนะกระดูกหยังไง
อันว่าแม่น อันพ่อหมอรับซื้อแขวบ่
โอ้ย บ่รับซื้อแขวเพิ่นนะ
ถอดแล้วสิมาขายให้ซั่นดอก
ถังเดียวแล้วก็เอา
นี่พี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อว่าเราสิหล่อขึ้นส่ำใด
เดี๋ยวแม่จะ
น่ะ ไอ้ ถ้าไปส่ำนี่เมื่อกี้ก็มีคนแซวว่าจักเจ้าคือบ่เฒ่า
เพิ่นแล้ว
ใส่แขวเข้าไปนี่หนุ่มกว่าเก่าอีกเด้อพี่น้อง
พ้อกันโดนซื่อดอก
ใส่แขวสองเล่มก็สิหนุ่มไปอีก 2 ปีเด้
พุ่นแหละ
วันนี้วัน
นี่พี่น้อง
ใช่ไหม
แต่มีแต่ของดิ
ครับ
เออ มันถังเดียวมันน่าจะเอามาให้เลยหรือเปล่า
เป็นแบบภูมิปัญญาแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นวิชาชีพอีกแบบหนึ่งเนาะ
สั่งได้
ก็บ่เคยเห็นพี่น้อง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศไว้ เกิดมาก็ได้ยินแต่ว่าใส่แข้วปลอม แข้วปลอม เพิ่นไปใส่แนวใด
ครับ แล้ว
ต้อง
เอาไว้อยู่ที่กระดาษ
มันจะลืม กลัวมันลืมแต่มันมาส่งในซอยนั่นน่ะทุกวันเลยนะ
เดี๋ยว
ไอ้สี
เนี่ย สิมีน้ำยารองเหงือกพี่น้อง เพิ่น
เอามาให้แล้ว
ผสมให้มันได้ที่แล้วก็สิแปะเข้าไปในเหงือก
แม่จะบอกมันให้
เก่าเฮาเนาะ
มันเย็นมาไว้
มันจะออกร้อนๆหน่อยหนึ่งนี่
น้ำแข็งกี่ซอง
มันจะออกร้อนๆหน่อยหนึ่ง
โอ้ย สองซอง
ผสม
เอาแบบ
เป็นภูมิปัญญา เป็นความสามารถเฉพาะตัวพี่น้อง
ยำหมากดีวะ
ผู้นั้นผู้ละ ผู้อัน
ดำเบิดติ
ผู้เบิ่ง ผู้เบิ่งอยู่ ไอ้ แนะนำมากับผู้ล่ะพี่น้อง นั่งใส่แว่นอยู่พุ่น ใส่เต็มปาก
อันนี้ก็แขวปลอมดิ
เคี้ยวหมากได้ถ้วนๆเลย
เขาเจ้าเปลี่ยนมาแล้วเก็บไว้เป็นตัวอย่าง
ตะกี้นึ่งข้าวหรือว่านึ่งปลานึ่งผักอ่อนปานใดก็กินบ่ได้แล้วว่ะ พอมาใส่แข้วมันกินข้าวแซ่บปานหยังอ้วน มัน
เดี๋ยวเจอหมอดี
โชคดีตัวนั้น บ่เคยพ้อเคยเห็นเนาะ ได้ยินแต่ข่าว
มันยังอีกระวังไหน ระวังเราอย่ากัดหมาเราจะแขวแล้ว
เราบ่แม่น เราว่าเราบ่แม่นเอากระดูกหมาให้ข่อยตีแต่เราก็คืออยากกัดแต่กับหมานะ
กูไปสั่งรอจากกรุงเทพฯ มันก็แขว
มีโรงงานอยู่
พวกนี้เขาเจ้ามีโรงงานผลิตอยู่แล้ว
ก็คือแขว
ที่ในกรุงเทพฯก็จังซี่ล่ะ ก็จะมี
เขาเจ้าเอานี่ล่ะใส่ เนี่ยพี่น้อง ภูมิปัญญาบ้านเฮาเนาะ
เฮ็ดให้มันคือที่สุดเลย
ครับ
คือมาก็ปีเดียวเราบ่เข้าไปเฮ็ดหรอก เข้าไปเฮ็ดก็สิเทียบสีเนาะ
นี่พี่น้องเริ่มขั้นตอนใส่แข้วแล้ว เอาแข้วใส่
ขั้นตอน
เอาแข้วใส่น้ำยาแล้วก็
เฮ็ดเร็วกว่าคลินิกอีกเกิน
ที่นี่ก็ต้องรอคิว
เออ คลินิกค่ะ นัดมื้อนั้นนัดมื้อนี้อยู่
เอาเขาก็ต้องไปเทียบฟัน ก็ต้องไปขัดฟันขัดหนัง
ไปเฮ็ดอันที่จังหาร 3 ปีจังได้แข้ว
พี่น้องกัน แล้วก็เบิดปากเหมือน
เบิดปากแล้ว
แล้วใส่แล้ว
ไปอีกก็เที่ยวไปหลายเที่ยวแล้วจนเราเข้าไป
เออ มันคือ
นี่ไอ้พรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้เอาน้ำแข็ง เอาถังมาให้ถังนึงอ่ะ เอาถังแล้วก็น้ำแข็งสองนะพรุ่งนี้นะ เออ น้ำแข็งหลอดนะ ไอ้ร้าน ไอ้เอามาส่งที่เก่าอ่ะ บ้านหลังเก่าน่ะ หลังใหม่บ้านลูกชายเห็นไหม พรุ่งนี้นะ เอาสักประมาณเที่ยงก็ได้ เออ เที่ยงแล้วก็น้ำแข็งหลอดสองสอบ ถังหนึ่งใบ อย่าลืมนะ เออ บ้านลูกชายรู้จักอยู่เนาะ โอเค โอเค มาถึงก็กดก่อนเรียกเขาเลย
อย่างเดียว
จ้า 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 อย่าลืมเด้อ จ้า
เออ กาวมันแห้งเยอะเนาะ เออ
เริ่มหล่อขึ้นแล้วพี่น้อง นี่ขนาดแข้วบ่ทันแห้งนี่หล่อแล้วนี่
ครับ
แห้งดีดีดีกว่ากันนะ
ยิงแข้วดูหลุดบ่ อันพ่อหมอ
หลุดคือกัน
นี่บอกแล้วอย่ายิงดูฉัน
มันสิเจอกำปั้นแม่นบ่ ออกเป็นแผงเลย
เจอกำปั้นเมีย
เออ
ครับ พรุ่งนี้เที่ยงนะ เที่ยงนะ แม่บอยก็มาให้ทั้งถังทั้งน้ำแข็ง รู้จะเอากี่โมงล่ะ
พี่น้องแบบถ่ายให้เบิ่งสดๆ เลยพี่น้อง บ่มีตัดต่อเนาะ
ครับ
วิธีการใส่แข้วเทียมมัน
เฮ็ดเจออะไร
เป็นเทคนิคแบบไอ้ทางการแพทย์ถูกต้องเลยพี่น้อง บ่แม่นว่ามาเฮ็ดแบบผิดกฎหมายเลยพี่น้อง ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็สามารถทำมาหากินเป็นวิชาชีพได้พี่น้อง สุดยอดนี่ครับ ภูมิปัญญาเพิ่นทำมาหากิน พี่น้อง มื้อนี้ก็ ของป้าโต้จักเล่มมื้อนี้
ของข่อยสาม
สามเล่ม ของลุงไว้สองบ่ แข้วโคกใส่บ่ล่ะ
ลุงไว้สามแล้ว เพราะว่า
แข้วโคกคือว่าใส่ ใส่นำเลย มันสิได้ยำ
เพราะว่าเรายำบ่ได้
เออ
อภินันทนาการ
ส่วนมากเขาใส่แข้วโคกแล้วที่มันยำเขา
อ้าว
ลองยำที่แข้วโคก
นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิประมาณหกเล่ม
ครับ
แม่นเขาขนาดเขาก็ใส่แม่นเราก็สิใส่แข้วโคก ยำบ่ได้
บ่ได้ยำเนาะ
พอข้างหน้าเธอสิใส่จากอายคนไม่ได้ยิ้ม เห็นบ่หล่อขึ้นเลย เห็นบ่มาทีนี้ ป๊าดโธ่
ครับ
ขนาดบ่แล้วเด้ มันหล่อเร็วแท้
เออ กลับไปอ้ายจำได้บ่
ผู้สาวสิบ่แล่นนำติมื้อนี้
เออ มันก็จังงั้น
ครับ
เหนียวดีแต่ว่า ครับ ขาวอันนี้เนาะ
แต่มันสิติดแน่นอยู่
แต่ว่าเหนือเขาก็บ่อักเสบ บ่แพ้บ่หยัง
โอ้ เราเฮ็ดพอดีเป๊ะๆ เลยแม่
โอ้ย นี่แหละมันจะดี
ป๊าดโธ่
เขาไม่ได้เฮ็ดน้ำ
ว้าย มันเฮ็ดเป็นแสนแล้ว
เราเฮ็ดเบิดบ้านนะพี่
นี่ตีเอามา 10 โมงนะ
รอขึ้นเลยลงไว้
บ้านเฮาหัวจะได้ยิน
ดีขึ้นเลย บ่ดูดีขึ้นเลย
จ้ะมาถึงก็
ธรรมดาล่ะ
เพราะว่ามันมีบาแนวบังมันปากเฮาเขารูปนะหันเฮาเป็นวอปุ๊บมันก็สิบุบลงไปเห็นบ่
เจ้าที่มันให้กินน้ำกับเฮียน่ะ
นั่นแหล้ว
กินน้ำกับเฮีย
เพราะนั้นบ่อยากเฮ็ดเนาะ
แล้วสดกาแฟกับเฮียน่ะ
จะทนได้บ่
ไม่มีแต่ข้างหน้า
นี่ครับพี่น้อง
มาใส่หน่อยสิ
เดี๋ยวยิงแก้ววิ่งแทน
ใส่กันได้ไหมเอามือกันน่ะ
จำเราได้บ่ล่ะหันหน้าเบิ่งดู
โอ้ย
มาตัว
เออพอดีเลย
มาตัว
สีคือกันเลย
มันสิบ่เลี้ยงเกินบ่
มันจังบ่มันจังบ่แตกต่างกัน
ยิ้มบอกบ่ฮู้ได้นี่บ่ฮู้ว่าปลอมบ่ปลอมนี่
ยิ้ม
นั่น
จัง
กัดไว้เออกัดไว้
ให้มันแห้ง
ข้าวเดียว
เดี๋ยวอ่ะกับเพื่อน
เออเรา
อีเสียนี่นะ
สีมันเหลียงคือกันเลย
ฟันแล้วอ่ะ
โอ้ยเบิ่งว่านั่นเลย
พอมีแดงก็เลยสีมาดูไม่ถือ
คันคันผู้อื่นเขาคันผู้อื่นเขาเลี้ยวเบิ่งก็สิบ่รู้ได้ว่าฟันปลอม
แม่คันมันสีเดียวกันที่ละเทียบกับเทียบสีเนาะ
ครับพี่น้อง
ที่มาแขวคือกันละแขวเจ้าเนี่ย
ที่ไป
แขวเจ้าก็เลี้ยงมานี่นี่ก็เลี้ยงด้วยกัน
ได้ ได้ฟันมาอยู่หายิ้มใส่ผู้สาวเลย
โอ้ยออกไปได้ที่ไหนอ่ะ
เอาแล้วล่ะบ่
บ่ครับ
เดี๋ยวอีกเล่มนึง
เมียฟันเสีย
โอ้ยไปอยากได้เก่าไฟจ้าบ่หวงเลย
เราว่าแถมเขาให้กระสอบหนึงว่าซั่นผู้ใดได้
ทุกวันนี้คนละเลี้ยงไฟที่เล่าไป
แถมข้าวสารให้กระสอบหนึงว่าซั่น
แต่ว่า
กินเบิดปี
เอาไปแล้วหามาบ่คืน
เอาไปเลี้ยงเลยดิ
เอาไปเลี้ยงเลยหมดประโยชน์เลยดิ
หาบอกบาทว่าอะไรเบิด
หมดประโยชน์เลยดิ
เห็นว่าสิ่งมีแนวดีเด้
เออแม่น
เห็นว่าแนวนี้ก็
อันนี้ผู้อยากได้ก็จริงให้อยู่
ใส่เขียวไหมวันนี้ว่าเจ้าอยู่ไสว่าติตะกี้บ่เคยโทรถามจักเที่ย
เขาก็กี่การเลี้ยงกันนะ
จังว่าแล้ว
นี่ครับพี่น้องเหรียญที่สามแป๊บเดียวพี่น้อง
ไอ้บ่แขว
มันดีเนาะ
มันสีเดียวกัน
เพราะว่าฟันรับมันสีกันนี่มันคือกันเลยแหละ
ตาลง
สมัยนี้มันต้องสมัยคือว่าเนาะมันตามสมัย
ขนาดนั้นผูกกาแฟบ่ใครติดกันกินมื้อละ3แก้วซื้อว่าบัดนี้ใส่แก้วที่บ่มื้อละ5แก้ว
เพราะมันแขว
เพราะว่าขนาดกันมาแล้วเขากินน้ำ
อย่าไปกัดฝาเบียร์เด้อ
โอ้ยตะกี้เรากัดฝาเบียร์ล่ะตะกี้
แขวไม่ได้จึง
ไปเปิดเบียร์เปิดเบียร์ให้เมียไปเปิดเบียร์ให้เมียแขวหลุดบ่ฮู้เรื่องนี่
มื้อได้ใส่แนวเปิดย่าง
ตาลง
แต่พี่น้องภูมิปัญญา
แต่มันรุดมันไปใส่เกี่ยวอยู่ดอก
เป็น เป็นฝีมือ เฉพาะตัวเป็นความสามารถเฉพาะตัวอีหลีพี่น้อง
ตอนดอกก็ได้
ถูกต้องที่พี่น้องนี่เพิ่นบ่ได้ใส่หมัวๆเด้เพิ่นเป็นวิชาชีพอีหลีหากินตลอด
ตาลง
เบิดบัญญังนี่แม่นเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องบ่แม่นสิได้ร้อย
เกี่ยวเนาะ
บ่แม่นสิได้ร้อยเหลี่ยมสิมานี่
บัดนี้เพราะเขาบ่มี
เล่มละ500กับเล่มละ300โลด
ตาลง
รถนี่
ตาลงตาลง
เก็บ300โลด300ได้หลาย
อย่าไปต่อแล้วหลายเราสิเฮ็ดให้บ่ดีเด้
ไม่
แม่งความเจ้าล่ะ
มันสิมา
เดี๋ยวสงกรานต์ก็หาลูกค้ามา
แม่นข่อยว่า
เราคือหมอป่าบ่
แม่นข่อยก็สิว่าห้วย
มันมีหนวดกูก็ย่านกูแล่นเลยเดี๋ยวนี้
แล้วก็คือว่าคือหมอปลาสอง
หมอป่าสอง
ปากสัมภเว
สีกับสีเดียว
อันนี้มือปราบแขวเด้นี่
ปากแก้ว
อันนี้มือปราบแขว
เดี๋ยวสงกรานต์เด้อเดี๋ยว
เออสงกรานต์
เจ้าก็จะแม่นนั่น
เออเจ้ารถเลยขอรถ
เข้าใจอันนั้นหาเฮ็ดเนาะ
ไว้
ว่า
เขียวออก
ตามแน่ว่าผู้ใดสิบ่เฮ็ดเนาะเพราะมันหยังบ่ได้
ที่แดกนี่ดีย้ำเขาดีดี
คอยนั่นตอนแรกเขาบ่เคยกินมา
สวยสวยสวย
สมแล้ว
หนาเขาก็เปลี่ยนไปใช่ไหม
โอ้เขาอยาก
บวชบ้านน่ะคอยเด้ออาทิตย์สองอาทิตย์
แยงแยงมีกระ
ป้าตัวมันรอเนี่ยบัดที่นี่
ประหยัดเนาะ
นั่นก็
กระโจก
โอ้มันพอดีกับกระเป๋าแหม
เอาปิกนิกเนาะ
ไปเจอลูกค้าหนาใหญ่ๆจังไดเจ้า
มันจะลูกทุ่งดีตัว
เออ
เอ๊ะสีเดียวกันไปเลยนะ
เบิ่งบ่ออกเลย
แล้วอีกฝั่งนี้นะ
ใส่บ่ใส่
เอาออกซะว่าซั่น
เขาถือไว้
กันเลย
ได้ยินว่ากันเขาถือไว้ให้ใส่บนปาก
ดีหรอฟันแล้วสีน่ะ
เออถือหวยก้อนมือ
เปลี่ยน
มือนี่เอิ้นแล้วมาอีก
เดี๋ยวคือบ่ใส่ให้เราหลดหมกแขวเขียวฟัน
กันใช้นั่นบ่เลย
เอาใส่เราอีกโลดแขวเขียวแม่เราเขียวบ่ได้ไหม
เกี่ยวฟันทั้งนี้เดี๋ยวอีกเล่มหนึงเด้
เอาใส่อีกเอา
การลง
เออเรายังไม่ได้ของฟรี
อ่ะ
ว่าใจได้แต่แรก
เอาแต่ที่ตัวนะใส่
บังคับให้
ไม่เอาไม่
การลงครับ
ได้บัตร
การลงใส่เราอีกเหลี่ยมนึงเนาะ
เออ
ใส่อีกอ่ะ
ใส่
ฟันทั้งตีเด้ทั้งตีมี
บ่ คันใส่บางนี้ในยำเลย
เออนั่นล่ะใส่เราเลย
เอาล่ะทั้งที่ว่าเป็นยังดอก
ไปเห็นกินข้าวมันจะกินยากมันก็จ้อยล่ะแล้วกินข้าวเลย
บ่มันเวลากินเรานี่มันยำ
มันกินบ่ได้หลายมันหยังบ่ได้
บ่เนี่ยเห็นยำมันนั่น
มันลำบากเลย
ข่อยเห็นแล้วทรมานนี่
แม่งหอดที่ครั้งนี้
อืมพัง
มันบ่แมงดอก
มันยำฟันเดี๋ยวมันก็ได้
โอ้ยทำบุญนอกคุณดอกสูเดี๋ยว
ไปตามตัวเด้อ
ถือก่อนงวดนี้ก่อน
เป็นรางวัลที่หนึ่งยังดี
ใส่แขวก็ถึกเรียกคนที่ใส่ให้เบิดบ้านนี่แหล้ว
อันนี้สามตัว
คือสิร้อยคิ้วว่าพ่อหมอให้แขวอดไว้แล้ว
พ่อหมอก็สิรวยพ่อหมอเด้
เดี๋ยวถือเลขในเจ้ามา
ว่าถือเรียกนี่ข่อยสิเอิ้นมาใส่เบิดบ้านเดียว
เลยแกว่างมา
ถ้าผู้ข่อยก็พอดีแล้วถ้าผู้ข่อยเจ้าสิใส่หวานไป
เจ้าถอนได้บ่พ่อใหญ่
บ่ผมบ่ถอนมีแต่ใส่ครับ คันถอนไปหาหมอ
อันนี้เพิ่น
จะไปฝืนนะเป็นบ่เกิดมันเป็นอย่างมามันยาก
เอาอันนี้หมอใส่กับหมอถอนกับหมอนั่นคือบ่คือกันนี่คนละวิชาดิ
แล้วฟันพ่อมากกว่าอีถอนไหน
เขาก็หวานบ่ไหวดอก
คนละวิชาดิ
หมอถอนไปก็เจ้าถอนไปซะหากินได้กิน
ว่าผูกเสียกใส่ต้นเสาเจ้าก็ได้
โยนไป
มันบ่หลุดได้เนี่ยไหนนี่บ่หลุด
ว่าแม่นเฮาเนี่ยมันเฒ่าแล้วหากมันลงเลิกแล้วมันถอนยากมันก็เด็กน้อยน้อยหมุนออกกันหมุนเนาะ
เจ้าใจเฮ็ดตอนแรกผู้ใดพระเจ้าเฮ็ดคือ
พ่อผมสร้างพ่อผมสร้างเขียว
เอามันอยู่ใส่หมู่ข่อยก็บ่เคยได้กิน
เจ้าคือว่าเปิดคลินิกโลด
ปวดที่นี่เด็ก
เปิดก็โดนแล้วว่าที่ไหนมันดีตัวเนาะ
บ่ได้ดอก
ว่ามันต้องมีใบ
เออต้องมีไว้เจ้า
มีจบแพะจบแขวจบหยัง
แต่ว่าอันนี้จังซี่อันพวกอันนั้นที่มันงูมันมาโจมตีมา
บ่ต้องไปเว้าดอก เฮาก็ฮู้แต่นำบ้านนั่นนะชาวบ้าน
บ่ได้
หมอชาวบ้าน
บ่ได้อันคุณภาพ บ่ได้อัน
เออ มันก็จังซั่นล่ะพวกนี้
เออ พวกนี้
อนามัย
ยานั่นสมุนไพรนั่นแหละ
เออ
อันตราย
บ่ยอมรับ บ่ยอมรับคนนะ
เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศการใส่ฟันปลอมนะพี่น้อง เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมคือกัน เพิ่งได้ยินแต่ข่าวว่าเพิ่นใส่แข้วปลอมแข้วหยังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพ้อของจริงพี่น้อง ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ ขอลาจากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
หากินแต่บ้าน
มาซุมื้อก็ได้เนาะ แต่ว่าได้เงินเนาะ
ครับผม บัตรสั่งมาเลย
แม่น
ทันใจ
ทันใจดีแม่หมอ
เอาย้อนหลัง บ้านอยู่ไส บ้านเจ้าอยู่ไสเกาะ
เอาโทรไป
บ้านเจ้าอยู่ไสเกาะพ่อหมอ
ผมอ่ะ
เออ
ผมอยู่เกษตรครับ
เกษตรวิสัย
ใกล้ๆ ใกล้ๆ กัน
โอ้ อยู่เกษตร อยู่ละบ้านจินตลาตัวนี้
ครับ
บ่มันหยังบ่ยากดอก อยู่บ้าน อยู่จังหวัดเดียวกัน เดี๋ยวมีผู้ใดแข้วหลอนแข้วหลอนสิโทรหาเด้อ
เอาแต่ว่าเว้าก็เว้าดิ
โทรศัพท์โทรหากัน
แข้วเนี่ยข่อย